เป่าคู่สองแล้วผมอยู่แล้วกันผมเป่าคู่สอง แล้วต่อไปเป็นใครใคร
ก็ไม่ต้องเป่า
ต่อไป
คู่สองเหรอ
ไปเล่นเลยไม่ต้องเป่า ไปเล่น ไปเล่นเลยไม่ต้องเป่าเราเล่นผู้เล่น
พี่นุคู่สองสิงห์ดำพบกับ
ผมไปเล่นเลยไม่ต้องเป่า
สิงห์ดำพบกับ
สี จุฬา
ไม่ต้องเป่า จบเอาจริง
เอาสิงห์ดำก็ไม่ได้เล่นแล้วเขาเติมเต็มแล้วตัวเขาไม่ได้
ไม่แล้วเนี่ยต้องเจอสีดำอีกที
นู่นเขาจัดตัวผม
ครับเข้าสู่นาทีที่ 21 ครับเซตบอลขึ้นมาได้ครับผู้เล่นของ TU สวยครับจ่ายแม่นพลิกเล่นครับเคาะบอลสั้น โดนบีบจากด้านบนเลยครับ สมภพศรีอุทยานครับ อัครเรศประพันธ์วรกุลครับกัปตันทีม ลำเลียงขึ้นมาครับจ่ายเลือกที่จะเปิดครับทะลุขึ้นมา จะแกะบอลจากด้านข้างครับท่านนาวากาศเอกธนพลใบทองครับเข้าไปตัดครับโดนซ้ายครับโอ้ลูกนี้ผู้ตัดสินไม่ว่าอะไรครับยังให้เล่นต่อ เติมเกมขึ้นมาครับสนามคู่กลางนี่เป็นวิรัตลุนบุญครับ เอาครับเรามาดูการขึ้นเกมเปิดทะลุขึ้นมาครับ วางด้วยซ้ายครับ สวยครับย้อนกลับมาคลองบอลครับ ท่าน ดร.ยุทธพงศ์ชิวงศ์ครับ ด้านในครับอัครเดชสุรชัยสมภพวิรัตลุนบุญ พงศธรครับยืนเซนเตอร์ฮาฟตำแหน่งสุดท้ายครับขึ้นมาเลือกที่จะเปิดครับอัครเดชครับตรงกลาง กัปตันทีมครับเปิดลึกครับให้กับสุรชัย ให้บอลแรกแม่นครับมาอยู่ที่ วิรัตลุนบุญครับเซตบอลตรงกลางครับหมุนบอลมาให้กับอัครเดชประพันธ์วรกุลครับเลือกที่จะเปิดยังให้ไม่ได้ไม่มีใครขยับครับต้องตัดบอลมาตรงกลางผลชมชื่นครับธนพลใบทอง นฤบดีเวชกรรมครับ เซตบอลขึ้นมาเล่นครับเลือกที่จะเปิดให้สั้นครับเปลี่ยนยันบอลมาครับที่พลชมชื่นธนพลใบทองครับ โอ้สวยครับพี่ยศครับลูกนี้ไขว้หลอกเลยครับแล้วก็เซตบอลตั้งกันเล่นขึ้นมาใหม่ครับที่อัครเดชประพันธ์วรกุล สุรชัยเลิกโชคดีครับนฤบดิน นฤบดีครับเวชกรรม ของบอลได้สวยครับเลือกที่จะเปิดให้ไม่ได้ครับลูกนี้โดนบล็อก ย้อนกลับมาครับตั้งบอลขึ้นมาเล่นครับที่ตำแหน่งผู้รักษาประตูครับโดนบีบให้ใช้แล้วก็เล่นครับขยายเพื่อหาตำแหน่งของบอลเลยครับและขึ้นไปกดดันอย่างต่อเนื่องครับผู้เล่นของทียู พรเทพครับริมเส้นด้านซ้ายมือครับ สุรชัยสุนทรครับมาบี สวยครับสุรชัยสุนทรครับแต่หนีครับ สุรชัยเลิกโชคดีครับ
โอ้ ไอ้น้อง ไอ้เหี้ย
พรเทพครับเมื่อสักครู่ สวยครับตั้งบอลมาฮะ
ไอ้หนุ่ย ไอ้หนุ่ยมึงด่าไอ้หนุ่ย
เปลี่ยนแกนขึ้นมาครับ
ไอ้เหี้ยยืนอยู่กลางหนามเลย เป่าบอลไอ้เหี้ยวันชัย วันชัยเป่าบอลใช้ไอ้เหี้ยโหนงยืนอยู่กลางหนาม
สุรชัยสุนทรครับ สุรชัยเลิกโชคดีครับเมื่อสักครู่
อัดบอลล่วงไอ้เหี้ย
ของบอลขึ้นมาครับเปลี่ยนแกนขึ้นมาครับด้านข้าง
โอ้ วันชัยเอาไปอบรม 4,000 นี่ไป
ดัน เกมลุกขึ้นมาครับสวย จ่ายบอลสั้นครับพลิกขึ้นมาเชื่อมตรงกลาง
ไหนเป่าฟีฟ่า ใจลงเป่าเลย
ให้ตัดมาด้านในครับสปินหนีขึ้นมาครับ โอ้ทำได้ดีครับลูกนี้ เข้าไปกดดันครับพลิกหนีย้อนกลับมาเล่นครับแกะบอลออกมาสวยครับแถวสองมีขึ้นมาเติมหรือเปล่าให้แล้วแม่นไหมเท่านั้นเองครับ
โอ้ย
ทียูครับอยู่ในเสื้อสีเหลือง กางเกงแดงครับสวยครับไหลให้แม่นครับสปินหนีขึ้นมาครับลากจี้แล้วลุยครับเปิดลึกเลยครับสุรชัยเลิกโชคดีครับ1-1ครับ1-1แล้วซ้ายไหลทะลุช่องซัดด้วยขวาครับสมภพศรีอุทยานครับขึ้นมาจบบริเวณในกรอบเขตโทษครับโดนเซฟโดยสุรชัยพิรัตโยธินครับสวยครับลูกนี้ เปลี่ยนแกนบอลจากด้านข้างครับ ดร.ยุทธพงศ์ทิพวงศ์ครับวางบอลยาวลึกมาให้กับสุรชัยเลิกโชคดีครับก่อนที่จะไหลเข้ามาด้านในและขึ้นมาเติมครับโดยสมภพศรีอุทยานครับซัดเต็มข้อครับ สุรชัยพิรัตโยธินครับเซฟไว้ได้ กำพลเกียรตินรงค์ครับให้มาที่ นฤบดีเวชกรรมครับ นฤบดี ฝากบอลแรกมาก่อนครับ อัครเดชประพันธ์วรกุลวิรัตรุ่นบุญครับ ตรงกลางยังห่างครับอัครเดชต้องดึงตำแหน่งตัวเองครับมาเพื่อกองบอลให้บอลสั้นไม่ถึงครับโดนเก็บตำแหน่งบอลขึ้นมาครับสวยครับพงศธรพรหมินทร์ให้มาที่พลชมชื่นครับล็อกแล้วเลือกที่จะเปลี่ยนครับขยับแล้วครับซ้ายมือมีธนพลใบทองครับ ตรงกลางครับโอ้ลูกนี้คอนลึกเลยครับ1-2ครับเสียเปรียบตำแหน่งผู้เล่นครับอีกหนึ่งครั้งครับ ดร.ยุทธพงศ์ทิพวงศ์ครับ เซตบอลมาตรงกลางครับทียู เลือกแล้วครับพรชัยแต่สั้นๆครับโอ้ลูกนี้พยายามที่จะพลิกเล่นครับจับบอลแรกก่อนครับ ย้อนกลับมาอีกหนึ่งครั้งครับผู้เล่นของ CU ครับตรงกลางครับบรรเจิดสิทธิพลครับโคชโก้ เขื่อนเก่งตัดมาด้านในแถว2เติม ย้อนกลับมาพลิกเล่นครับ สัญญาณนกหวีดครับตรงนี้ เบรกเกมครับ ตรงกลางพื้นที่ของเกมรับเลยครับเป็นพลยมชื่นครับจะวางฟรีคิกขึ้นมา บังตำแหน่งบอลครับโดย บรรเจิดสิทธิผลครับ วิรัตลุนบุญครับเติมสวยครับเปิดทะลุช่องให้มาเล่นได้ครับเลี้ยงลาย1-1ครับพยายามที่จะล็อกข้อแล้ววางตัดมาด้านในมี3ตัวเลือกเลยครับแถว2ครับเป็นอัครเดชประพันธ์วรกุลครับในกรอบเขตโทษสมภพศิวยานครับพยายามที่จะเก็บบอลเล่นครับเมื่อสักครู่แต่งบอลขึ้นมาสวยครับไหลให้สั้นๆครับเซตบอลขึ้นมาจากด้านข้างครับ จะเชื่อมเกมแล้วครับโดนบีบโดยอัครเดชประพันธ์วรกุลบล็อกได้สวยครับนฤบดีครับตรงกลางให้มาที่สุรชัยครับเจอกับพรเทพย้อนมาเซตบอลเล่นใหม่ครับมีพลยมชื่นครับหมุนมาหาตำแหน่งบอลทะลุตัดมาตรงกลางครับต้องดันขึ้นมาครับธนพลไปทองยังไงครับไปได้หรือเปล่าครับ สุรชัยครับเมื่อสักครู่เก็บบอลสวยครับเจอกับธนพลใบทองบอลหลุดขึ้นมาครับทางกลับด้านขวามือสปรินหนีขึ้นมาครับเชื่อมให้สวยครับทะลุเจาะจากด้านขวาครับโดนประคองครับโดย พงศธรพรหมินทร์ครับ กำพลเกณฑ์รงค์ครับเลือกเคาะบอลสั้นครับแต่งบอลขึ้นมาครับจากพลยนชื่น บิวอัพขึ้นมาครับ ที่ธนพลใบทองครับไหลสวยครับด้านในนี่มีหนึ่งตำแหน่งครับเอาครับเจาะแล้ว ผู้ตัดสินไม่ว่าอะไรครับจังหวะนี้ให้เล่นต่อครับ ให้สุรชัยสุนทรครับ ฝากบอลมาตรงกลางเบิ้ลบอลย้อนกลับครับ รูปแบบการเล่นครับวันนี้ถือว่าทำได้ดีทีเดียวครับฟุตบอลในระดับอาวุโสครับ เล่นเพื่อเชื่อมความสัมพันธไมตรีครับในการสานสัมพันธ์ครับสามเศร้า นะครับมีเหรียญรางวัลครับมอบให้กับนักกีฬาที่เข้าร่วมทำการแข่งขันครับในด้านพิธีการครับ ท่านดร.รัศมีศรีสุนทรครับมอบการสนับสนุนครับสมาคมกีฬาฟุตบอลอาวุโสไทยครับในกิจกรรมครับ 100,000 บาทนะครับและดร.รัศมีศรีสุนทรครับพร้อมด้วยท่านนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลอาวุโสไทยครับท่านเทพิทักษ์จันทเทพครับมอบอุปกรณ์นะครับในการฝึกซ้อมและในการแข่งขันลูกบอลครับให้กับโรงเรียนวัดหนองหม้อครับ อำเภอตาคีจังหวัดนครสวรรค์ครับ เอาครับสวยครับพี่ต๋องครับพงศธรวิรัตลุนบุญครับวิรัตเติมจ่ายครับมาด้านในครับผู้รักษาประตูขึ้นมาบีบครับ วางบอลยาวๆครับลูกนี้เก็บบอลเล่นครับดึงบอลลง ขอบอลขึ้นมา
เอาพี่หมองลงมาแล้วเดี๋ยวอีกรอบ ร่างกายดีพี่หมอง
โอ้ลูกนี้เข้ามาบล็อกแล้วพลาดครับริมเส้นด้านซ้ายมือครับ โอ้สวยครับลูกนี้ ขึ้นไปเทคกดบอลลอยซัดที่ขวาครับไปติดที่วิรัตลุนบุญเก็บบอล2ครับสุรชัยเลิกโชคดีสวนกลับขึ้นมาดร.ยุทธพงศ์ทิพวงศ์ครับเอาเลยครับอันตรายนะครับลูกนี้ จะโยกตัดเข้ามาด้านในครับไม่มีใครมาเชื่อมครับตรงกลางยังห่างอัครเดชประพันธ์วรกุลครับเจอกับพรชัยตั้งบอลขึ้นมาได้กันใหม่ครับด้านหน้าในสอดขึ้นมาแล้วครับสวยครับเล่นได้จบเลยครับซ้าย1 2โอ้โหลูกนี้ครับ บอลออกด้านข้างครับ เอาครับขอบอลเล่นครับ ให้บอล มาอยู่ที่อยู่ครับไหลตัดเข้ามาในสวยพลิกเล่นครับโดนบล็อกครับกำพลเกียรตินรงค์ครับเข้าไปตัดตำแหน่งการของบอลได้ดีทีเดียวครับมีซ้อนเลยนฤบดีเวชกรรมครับ ถือว่าลงตัวแล้วครับผู้เล่นของทั้งสองทีมธนพลครับทุ่มบอลเร็วย้อนสอนกลับขึ้นมาครับ นฤบดีเวชกรรมครับ พยายามที่จะแต่งบอลแล้วให้ยังเติมไม่ได้ครับวันนี้ ฝากบอลสั้นมาครับพยายามที่จะเซตเล่นเบิ้ลบอลออกมาครับแต่ต้องแกะบอลออกมานะครับตรงนั้นไม่มีพื้นที่ที่จะฝาก การเคลื่อนที่ของตำแหน่งบอลครับนฤบดีครับเวชกรรมสวยเลยครับตัดบล็อกแล้วเติมครับ เตอร์ยุทธพงศ์ทิพวงศ์ครับ อยู่ในตำแหน่งลดความเร็วของสปีดบอลครับ playmaker ครับสวิตช์การวาง การเคลื่อนหาพื้นที่การครองบอลเนี่ยอยู่ที่ทวนชมชื่นครับและอัครเดชประพันธ์วรกุลครับจากสโมสรราชวิถี พงศธรพรหมินทร์ครับเลือกให้ตรงกลางไม่มีช่องครับ ฝากมาที่นฤบดีเวชกรรมครับแต่สั้นครับเติมแล้วครับตรงกลางให้แล้วโดนบล็อกครับลูกนี้ย้อนกลับมาเล่นอีกหนึ่งครั้งครับ2-1แต่และหนีครับโดนเข้าไปสกิดครับผู้ตัดสินไม่ว่าอะไรครับเข้าไปแซะเราได้เปรียบในการเข้าครองบอลตรงกลางเชื่อมห่างครับทียูเป็นเกมแล้วครับของซียูครับอีกหนึ่งครั้งบอลตก fair play นะครับลูกนี้เข้าไปบล็อกครับ fair play บอลหล่นโดนบริเวณหน้าขาครับไม่ว่าอะไรครับลูกนี้ผลชมชื่นครับเปลี่ยนแกนขึ้นมาครับที่ โอสะพรใบทองครับหรือธนพลใบทอง พยายามที่จะย้อนกลับมาเซตบอลตั้งขึ้นมาเล่นใหม่ครับตรงกลางเนี่ยมีนฤบดีเวสกรรมครับ อัครเดชประพันธ์วรกุล ขึ้นมาครับ โดนเข้ามาบีบครับจากด้านบนเลยครับสวยโอ้ลูกนี้ ไม่กล้าที่จะเล่นครับโดนเข้ามาขวางเลยครับตำแหน่งการครองบอล สุรชัยสุนทรครับสวยครับลูกนี้พยายามลำเลียงขึ้นมาจากตรงกลางครับขวามือมีหนึ่งตำแหน่งครับขอเลยครับสวยครับให้บอลสั้นเปิดยัดแล้วสอดขึ้นมาครับจากวิงแบ็กขวาขึ้นมาเติม เข้ามาบางครับพลชมชื่นธนพลไปทองสวยครับล่อมาทางกลับด้านขวามือครับจะแก่เข้ามาด้านในเปิดคอร์สลึกสวยครับลอยตัวขึ้นไปเทครับตำแหน่งบอลมันเบาครับตำแหน่งศีรษะการเปิดจุดโฟกัสนี่ทำได้สวยครับแต่ตำแหน่งการขึ้นไปเทนี่ตำแหน่งบอลนะครับจากบริเวณหน้าผากไปถึงประตูในตำแหน่งบอลมันเบาครับเข้าไปกระแทกแล้วน้ำหนัก เอาครับมาครับพยายามแกะสั้นเบิ้ลเลยครับ เบิ้ลพยายามที่จะฉีกหนีตัวประกบออกมาครับท่านดร.ยุทธพงศ์ทิพวงศ์ครับ ดร.หนุ่มครับดร.ยุทธพงศ์ของบอลขึ้นมาครับจากด้านข้างก่อนครับทิ้งบอลยาวๆครับสาดบอลเข้ามาในไม่ผ่านครับไปติดที่พงศธรวิรัตลุนบุญอัครเรศประพันธ์วรกุลครับเก็บบอลสองสวยครับไหลทะลุเข้ามาได้แล้วเปิดด้วยซ้ายครับวางซ้ายไม่ถนัดครับโดนบีบโดยนฤบดีเวชกรรมและธนพลใบทองครับ ขึ้นเกมมาอีกหนึ่งครั้งครับ CU ครับ SFA จ่ายเข้ามาด้านในไม่มั่นครับ พรชัยเก็บได้สวยครับแต่งบอลมาตรงกลางแล้วมีพื้นที่การวางเท้าครับพยายามที่จะยกออกด้านข้างไม่ผ่านครับลูกนี้จะสกัดตัดออกมาครับโดยธนพลใบทองผลชมชื่นครับตั้งบอลขึ้นมาได้กันใหม่ครับย้อนกลับขึ้นมาอีกหนึ่งครั้งครับ เลือกที่จะให้ครับนฤบดีสวยครับ เอาครับสมภพศรีวิริยานี่ย้อนกลับไปขอตำแหน่งบอลครับโดนสวยครับขึ้นมาโดนบล็อกครับ counter attack แล้วครับตั้งบอลมาตรงกลางครับอัครเดชพวันวรกุลครับเข้าไปบี ยังขึ้นไม่ได้ครับ 2-1 ครับสำหรับ CU ผู้เล่นของ TU ครับพยายามที่จะขึ้นมาจากด้านหลังครับโดยสุรชัยสุนทรครับเปิดสวยครับให้แม่นแล้วขึ้นมาเติมครับ ยังจ่ายไม่ได้ครับเปิดคอนลึกเลยครับมีตัวเลือกครับโอ้โห พงศธรพรหมินทร์ครับขึ้นไป ตัดตำแหน่งกลางอากาศก่อนครับทำได้ดีทีเดียวครับบอลซ้ายไปถึงตำแหน่งผู้รักษาประตูและเล่นเร็วครับ กดบอลลง ให้มาที่พลชมชื่น พงศธรครับเปลี่ยนแล้วครับ ทะแยงขวางออกมาครับที่วิรัตลุนบุญครับวิรัตลุนบุญครับแตะให้สวยแม่นครับ เปลี่ยนสวิตช์ครับขึ้นมาที่สถานผู้การครับกำพลเจนรงค์ จ่ายให้กับพลยมชื่นได้หรือเปล่าครับพลยมชื่นนี่มีพื้นที่ว่างที่จะครองบอลครับ ดร.หนุ่มครับทางกาบด้านซ้ายมือครับพร้อมที่จะนะครับร่วมเล่นกับตรงกลาง เอาครับขึ้นเกมมาครับแตะแล้วหนีครับ สำหรับคู่ต่อไปเตรียมความพร้อมด้วยนะครับ CU นะครับจะพบกับสิงห์ดำทะลุขึ้นมาครับข้างบนน้อยกว่าครับต้องเสี่ยงโยนแล้วล่ะครับพี่อ๋อยเก็บบอล2ครับ อัครเดชประพันธ์วรกุลครับข้างบนเนี่ย CU นี่น้อยกว่า TU ครับเกมลุกน้อยกว่าเกมรับก็เสียเปรียบโดยปริยาย จะต้องเพิ่มให้เพื่อนสอดขึ้นมาสวยครับพี่อ๋อยครับล็อกแล้วให้เลือกเติมครับพยายามที่จะลด speed ความเร็วของตำแหน่งบอลครับให้นะครับวิงแบ็คขวาขึ้นมาเติมตรงกลางยังไม่มีใครมา support ครับลากตามเข้ามาในครับหนีพรชัย อัครเดชประพันธ์วรกุลครับบังแล้วพี่กระบองขึ้นมาตั้งบอลใหม่ครับเซตบอลขึ้นมาจากด้านล่างลากบอลหนีครับลูกนี้แตะแล้วไป โดนมันเจิดสิทธิพลครับ สกัดตัดและเคลียร์บอลทิ้งออกไปครับ สปีดบอลค่อนข้างที่จะเร็วแล้วล่ะครับทั้ง2ทีมครับ อาศัยความผิดพลาดของแผงหลังแล้วตรงกลางกับแผงหน้าขึ้นมาทำครับเวลาลุนบุญครับกดบอลลง อัครเดชประพันธ์วรคุณครับเลือกที่จะเปิดยังให้ไม่ได้ครับ2-1ครับโดนเซวิสพยายามที่จะแก่ขึ้นมาครับโอ้เป็นใครครับเป็นซียูครับได้ครองบอลกดบอลลงครับสุรชัยเลิกโชคดีครับปั๊มบอลกันออกมาอัครเดชประพันธ์วรคุณครับพลชมชื่นครับเลือกที่จะจ่ายซ้ายคอร์สลึกสวยครับเปิดบอลตกครับเก็บบอลได้มั่นครับ สุรชัยสุนทรต่อบอลมาสั้นๆครับเชื่อมเกมขึ้นมาจากแผงหลังข้างบนครับพยายามที่จะสอดขึ้นมาเติมครับตรงกลางเชื่อมหนึ่งตำแหน่งครับเซตมาที่ พรเทพสวยครับบอลแรกล็อกแล้วร่วมเล่นกับเพื่อนแหละครับเปิดยัดเข้ามาด้านในโอ้ทะลุเลยครับจะคอสด้วยซ้ายครับจะคัดแบ็คเข้ามา วางเข้ามาด้านในครับทะลุไม่ถึงครับนฤบดีเวชกรรมครับพลชมชื่นครับสวนกลับขึ้นมารีบเลยครับให้บอลหัวเกือครับ1-1ครับจะกินตัว สุรชัย สุนทรครับเหลี่ยมดีกว่าครับถึงก่อน สุภชัยครับพิรัตโยธิน ให้มาที่เซนเตอร์ฮาล์ฟคู่กลางครับที่อยู่แต่บอลขึ้นมาเล่นครับเคาะบอลสั้น สวยครับตรงกลางกัปตันทีมครับ นะครับแบ่งเวลาการแข่งขันออกเป็น2ครึ่งนะครับครึ่งละ20นาทีนะครับรวมเป็น40นาทีครับในแต่ละคู่ทำการแข่งขันครับกัน3คู่ แข่งขันครับ3ทีม สารสัมพันธ์ละครับสำหรับการแข่งขันในรายการนี้ครับ สกอร์ยัง0-0เลยครับ เชื่อมตามสัมพันธบัญชีครับในการแข่งขันฟุตบอลครับสามสัมพันธ์3ทีมที่เข้าร่วมทำการแข่งขันครับประกอบไปด้วย CU ครับ SFA Star ครับ TU ครับจัมโบสมุยและสิงห์ดำ FC ครับ เป็นทีมเจอแล้วครับ3ทีม นะครับในด้านพิธีการครับท่านดร.รัศมีศรีสุนทรครับมอบการสนับสนุนครับสมาคมกีฬาฟุตบอลอาวุโสไทยครับ 100,000 บาทครับให้กับท่านนายกสมาคมครับเพื่อนะครับเป็นการสนับสนุนครับในกิจกรรมของสมาคมครับ และท่านพร้อมด้วยท่านนายกสมาคมครับมอบ ลูกฟุตบอลครับให้กับ โรงเรียนหนองหม้อครับไปใช้ในกิจกรรมครับด้านการฝึกทักษะของน้องๆครับ ซัดด้วยขวาครับบอลตกก่อนครับมาอันตรายแล้วครับสำหรับการจบแล้ว สปริงข้อเท้ายิงแล้วบอลตกก่อนตำแหน่งประตูครับได้ครับพี่ ครับผม
ตัวพิธีการอย่างนี้
ครับผมพี่
เบื้องต้นเดี๋ยวนักกีฬาทั้งหมดเนี่ย
ครับพี่
มารวม
ครับพี่
เบื้องต้นให้พี่ตุ่มกล่าวต้อนรับ
ครับ ครับแข่งขันครับสำหรับคู่ที่หนึ่งครับ ครับขอเรียนเชิญครับนักกีฬาทั้งหมดครับณสนามการแข่งขันครับเพื่อเข้าสู่พิธีการครับในการเปิดการแข่งขันอย่างเป็นทางการครับ โดยได้รับเกียรติอย่างสูงนะครับจากท่าน เทพิทักษ์จันทร์เทพครับท่านนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลอาวุโสไทยนะครับท่านจะกล่าวต้อนรับนักกีฬา